สี่ สาม สอง เทคหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องแม็กมาทำอะไรครับผมนี่
ก็วันนี้นะครับเห็นน้าอัน
ฮะ
แห่งปีนัทฟอร์จูนนะครับโพสต์คลิปของ Sub Elac สองศูนย์เก้าศูนย์ก็เลยแบบว่าอดใจไม่ไหวรีบบึ่งมาจากสมาคมการตลาดเลยเพื่อ
ครับผม จริงไปทำงานด้วยนะ
ใช่ไปทำงานมีธุระก็บึ่งรีบมาฟังเลยเพราะว่าคือรอคอยมานานจริงๆ
ฮะ ครับ อืม
พอมาได้ลองฟังแล้วก็แบบรู้สึกประทับใจจริงๆวันนี้ก็เลยแบบว่าจัดเหมือนคลิปเป็น soft test นิดนึงมาให้ทุกคนได้ได้ชมกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้นาโอแนะนำเกี่ยวกับ sub คร่าวๆก่อนละกันว่าเป็นยังไง
อืม ได้ครับก็ตัวนี้จริงๆเป็น sub สิบสอง นิ้วนะฮะ
ครับ
ตัวดอกเนี่ยจัดวางในลักษณะที่ตัวข้างบนเนี่ยจะยิงขึ้นตัวล่างก็คว่ำลง
ฮะ อือฮึ
นะฮะแล้วก็เป็นขนาด สิบสอง นิ้ว
อ่าฮะสิบสองนิ้วคู่
ครับแล้วก็ กำลังขับเนี่ยอยู่ที่ หกร้อย วัตต์แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ peak
อืมครับผม
แล้วเป็น active ทั้งสองดอกเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบว่าตัวหนึ่งเป็น
อ่า
passive นะ
ส่วนใหญ่ sub สองดอกจะเป็น passive ซะดอกหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นะแล้วก็ผมว่ามันเจ๋งอ่ะ มันเป็น sub ตู้ปิดที่สะอาดด้วย
ใช่ก็ผมมาฟังก็แบบว่ารู้สึกแบบโหตื่นเต้นเลยจริงๆก็รอมานานแล้วนะ
ฮะ แรงดีด้วยนะ
คือพอผมฟังเนี่ยด้วยความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ
ครับ
มันเป็น sub ที่เหมือนแบบว่าเป็นส่วนสูตรผสมที่ลงตัวระหว่าง
อืม
Paradigm
ครับ
กับ เจ แอล เจ แอล เนี่ยจะได้แบบ
นุ่มๆนะ
นุ่มใหญ่
ฮะ
เบส
เบสสุภาพสุภาพหน่อย
ลึกๆเนี่ย อ่าจะได้มีมีพลังนิดนึง
อ่าครับ
ส่วน Paradigm เนี่ยเขาจะได้แบบว่าเบสต้นที่กระแทกมากคือแบบโหเรียกว่าโขกสับเลยแรงปะทะ Impact เขาจะสูงแต่พอมาเป็น
อืม ครับ ครับ
Elac เนี่ยมันเป็นเหมือนสูตรผสมที่ค่อนข้างครบ
ลงตัวนะ
มีทั้งเบสต้นที่กระแทกแล้วก็เบสลึกที่สะอาดและน่าฟัง
ครับ อืม
อ่าก็เป็นคือเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบว่าเรารอคอยมาอ่ารอคอยกันเหมือนกันถ้าถามว่ามันดีกว่าตัวอื่นไหมก็ต้องลองมาฟังกันดูแต่ผมว่า
รอคอยอยู่ได้ อืม ทีแรกตกใจตัวเบอเริ่ม
ใช่ตัวใหญ่มาก
ฮะ
แล้วแล้วนอกเหนือจากนั้นก็สิ่งสำคัญของเขาก็คือ
ครับ
แอปพลิเคชันที่สุดแสนจะบรรยายจริงๆ
แอปตัวนี้มันดีมากนะครับ มันได้ทั้ง iPhone Android
คือ
ได้หมดนะ แล้วก็
มาพร้อมคือเจ้าเจ้า sub ของ
ครับ
Elac เนี่ยครับ
ฮะ
ถ้าใครเคยดูตัว เอส สิบ หรือ เอส สิบสอง อี คิว เนี่ยจะทราบว่ามันจะไม่มีปุ่มปรับ
ครับผม อืม
ทางรุ่นใหญ่ก็เป็นเหมือนกันเออรุ่นเล็กเขาเอาเทคโนโลยีของรุ่นใหญ่ใส่ลงไป
ครับ
มาถึงเนี่ยจะไม่มีปุ่มใดๆทั้งสิ้นเลย
ไม่มีเลยฮะ ทุกอย่างเสียบปลั๊กกึ๊กเสียบสายสัญญาณจบ
อ่าฮะเสียบปลั๊กเสียบสัญญาณแค่นั้นเวลาเราใช้งานก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
ครับทำเลยก็เปิดบลูทูธก่อนนะฮะ
เปิดบลูทูธนะครับแล้วก็เราเข้าไปที่
ครับ
iPad ของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Sub Control ของ Elac มา
ครับผม
นะครับซึ่งเจ้าเจ้าแอปพลิเคชันตัวเนี้ยมัน เรียกว่าไม่ไม่ต้องแบบใช้งานยุ่งยากเลย เพียงแค่เราเปิดแอปขึ้นมา
อืม
Connect กับตัว Subwoofer
คือจริงๆ Connect ไม่ยากเลยนะฮะคุณผู้ชม เราเปิดบลูทูธปุ๊บ
ใช่
เข้าแอป มันจะเจอ sub เราเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ก็กดเข้าไปเพื่อที่จะให้มัน sync กันใส่รหัสเลขศูนย์สี่ตัว
ใช่
จบ
แค่นั้นแล้วเราก็ปรับได้ทั้ง Volume Crossover
ครับ อืม
อี คิว แถมยังมี
มีสไตล์เสียงให้ปรับอีก
อ่ามีสไตล์เสียงให้ปรับ Music Cinema อะไรพวกนี้
ฮะ ครับ
ที่สำคัญคือมี Auto อี คิว
ครับ
คือ sub แพงๆ หลายๆ เจ้าเนี่ย อย่าง เจ แอล หรือว่า Paradigm เองเนี่ยเขาจะมี
อืม
เอ่อเขาเรียกว่า Auto อี คิว เนี่ยมาให้ แต่ส่วนใหญ่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์เซต
ครับ
หรือต้องอย่าง เจ แอล ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็จริง แต่ต้องเสียบไมค์ที่หน้าเครื่อง
ครับ
ที่ Subwoofer
อืม
แต่แต่ Elac มีมาให้ในแอปใช้ไมโครโฟนที่
โทรศัพท์หรือในอุปกรณ์สื่อสารเราได้เลย
ที่โทรศัพท์ บนสมาร์ทโฟนเราเลย
ครับ
แล้วใช้งานง่าย
เจ๋งมากฮะ
อ่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทำกันให้ดูโอเคครับ
ครับก็หลังจากที่แนะนำ sub ไปแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวแนะนำการใช้แอปซะหน่อย
อ่าว่ามันเจ๋งไงจากที่เราโม้ไปนะครับ
ครับ ฮะ
ครับตัวแอปพลิเคชันชื่อว่า Elac Sub Control นะครับ มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
เรากดเข้าไปปุ๊บ อ่า อันนี้คือผมเคย Connect แล้วก็ใช้งานมาแล้ว แต่ถ้า
ครับถ้าครั้งใหม่ครั้งแรกเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ต้องใส่รหัสก่อน
อ่าฮะ แล้วจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้
ครับ
เราก็เลือกที่ sub ปุ๊บ เพื่อเข้ามา sub ที่เรานี่โดยหน้า
ครับผม
main เนี่ยเขาก็จะมี volume มี
อืม
mute มีโหมดต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนการ setup ก็จะเข้ามาตรงนี้ คือมีทุกอย่างเลย ทั้ง phase ทั้ง crossover แล้วก็ที่สำคัญที่เจ๋งๆ คือมี อี คิว ให้ปรับเล่นแยกด้วย ห้า band เลยนะครับแล้วก็ขอบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ครับ
ค่อนข้างละเอียด
ฮะอีกอันหนึ่งที่ง่ายเลยก็
อ่าฮะแล้วสังเกต
Auto อี
อ่าฮะ
คิว
อ่าฮะ นี่ครับ Auto อี
ครับ
คิว
อืม
Auto อี คิว คืออะไร Auto อี คิว คือการ calibrate sub
ครับ
คือการ set sub ให้เข้ากับสภาพอะคูสติกของห้องโดยระบบ
บรรยากาศของห้อง ครับ
auto
ครับ
นะครับก็คือเขาจะปรับ อี คิว ให้เราเอง เพราะว่าบางทีหูเราไม่สามารถเทปได้ขนาดนั้นนะฮะ
อืม ทำได้ขนาดนั้น อ่ะครับ ก็เป็นตัวช่วยง่ายๆแล้วกันที่ถือว่าทาง Elac ทำมาได้ค่อนข้างดีมากครับ
อ่าฮะแล้วขอ
ฮะ
อธิบายก่อนเนอะว่าวิธีการทำทำยังไง
โอเค
ก็คือการตัว Elac เนี่ยเขากำหนดมาว่าให้
ครับ
calibrate สองครั้ง
ครับ
คือเขาจะปล่อยเสียงวืดออกมาเนี่ยทั้งหมดสองครั้ง
สองชุดนะ
อ่ะฮะ โดยชุดแรก
ครับ เราจะเอาตัวอุปกรณ์ device ของเราเนี่ย เอาวางใกล้ sub หน่อยสักประมาณหนึ่งฟุต
ประมาณหนึ่งฟุต
นะฮะ จนเขาทำเสร็จสับกระบวนการทุกอย่างปุ๊บ จะเจออีกหนึ่งขั้นตอนให้กด next ไปก่อน
อ่ะฮะ
แล้วจุดที่สองเนี่ย
แล้วก็
เรา
ก็คือตำแหน่งนั่งฟัง
ครับ
แล้วก็ทำการวัดอีกหนึ่งรอบ
ฮะ
เพื่อมาประมวลผลทำให้ได้ sub ที่คุณภาพเสียงดีที่สุดภายในห้องนั้น
อืม
อ่ะ เดี๋ยว
ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ก็จะแนะนำวิธีการใช้แอปพลิเคชันในการ set up ด้วย Auto อี คิว ก่อนนะครับ ในตำแหน่งแรกนั้นก็คือให้เอาเจ้าเนี่ย iPad นะครับ ห่างจากตัว sub ประมาณหนึ่งฟุตนะครับแล้วกด Analyze กดตึ๊บ
หนึ่งฟุต
โอเค เสร็จตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อที่ตำแหน่งที่สองลงจุดนั่งฟังเลย เชิญครับ
ฟังนะครับ เราก็กด next ปุ๊บ แล้วก็ analyze อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็กด next อ่าฮะ calculating ปุ๊บ apply
มันก็จะเซฟค่าที่เราวัดได้นะครับ
เสร็จแล้ว ครับ auto อี คิว
ก็เรียบร้อย
finish แค่นี้นะครับ การเซต auto อี คิว เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จบ ง่ายมาก
แล้วการเซต auto อี คิว ทำให้เสียงดีกว่าไม่ได้เซตเยอะมากเลยนะครับ จากที่ได้ทดสอบมา เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ขอจบกันเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ฝากผลงานเพลงไว้หนึ่งเพลง
สักหนึ่งหนึ่งเพลงแล้วกันก่อนจากกัน
หนึ่งผลงานเพลงนะครับผม
ครับ
ก็ฝากเจ้า Elac สองศูนย์เก้าศูนย์ ไว้ใน
อ้อมใจ
ใจ แฟนๆทุกท่านด้วยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Bay doors open! Ah, yes, black. Ah. Oh boy. Come on.
Come on, Sam.
There you are. Bombs away. Bombardier to pilot your ship.
Roger. Okay. Here we go.